ช่วงครอบครัวชูรัก
อะไรต่างๆนี่มันต้องปรับหมดเลยทุกอย่างนะคะ
ธรรมชาติเนี่ยคนท้องเนี่ยอารมณ์แปรปรวนจริง
ท้องแล้วมันก็ขี้เกียจตื่นอย่างเงี้ยเขาก็จะตื่นมาปลุกหรือว่าบางทีก็ตื่นมาส่ง
ชีวิตคู่เนี่ยมันไม่ได้สัญญาว่าจะต้องมีชีวิตที่ดี ตลอดไปนะครับ
You can't make up your mind. Is this meant to be?
อย่างเรื่องเวลานอนเรื่องของการทำงานเรื่องของการดูแล พฤติกรรมบางอย่างที่เราคิดว่าเราเคยทำของเราคนเดียวเราก็จะต้องมาคิดเผื่อถึงอีกคนหนึ่งหรือว่าเรื่องของเวลาอะไรต่างๆสมมติ เราอยากจะทำงานเต็มที่ไปเลยอย่างที่เราเคยบ้างานมาก่อนตอนนี้เราก็ต้องนึกว่าเราจะมีวันหยุดเราจะ ทำยังไงให้เวลาพอดีกันไม่หนักเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปต้องดูแลครอบครัวการจัดสรรเงินทองอะไรต่างๆนี่มันต้องปรับหมดเลยทุกอย่างนะคะแต่ก็ ช่วงต้องบอกว่าช่วงเดือนแรกๆเนี่ย ค่อนข้างที่จะแบบโหยังปรับตัวไม่ค่อยได้แล้วก็จะแบบ กลับไปที่บ้านหาคุณแม่บ่อยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะคุยแต่ว่าก็ไม่ได้คุยโดยตรงแต่ว่าก็รู้สึกว่าหาเพื่อนคุยแล้วก็จะโทรหาพี่เขาเวลาเขาทำงานแต่ว่าช่วงนี้ก็เริ่มปรับตัวได้อาจจะเพราะว่าช่วงมันเป็นช่วงที่เราเปลี่ยนแปลงหลายอย่างด้วยเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องของสภาพความเป็นอยู่แล้วก็เปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัวเองเพราะว่า กำลังจะมีน้องด้วยนะคะก็คือสรีระเราก็เปลี่ยน ทุกอย่างมันเปลี่ยนใหม่หมดทุกอย่างเลย
อ้วนขึ้น
<laughs> หมดเลยเราเลยต้องแบบปรับทั้งอารมณ์ทั้งร่างกายทั้ง สภาพความเป็นอยู่นะคะมันก็เลยเป็นช่วงที่แบบค่อนข้างหนักสำหรับเรา
หลังจากปรับตัวเมื่อกี้ <chuckles> ปรับตัวจากการเป็นสามีตอนนี้ต้องปรับตัวแบบอีกแบบหนึ่งเป็นพ่อกำลังจะเป็นพ่อเนี่ยผมก็ ไม่ใช่มืออาชีพ <chuckles> คือมือใหม่เหมือนกันเพราะงั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกว่าแค่ไหนมันมากไปหรือแค่ไหนมันน้อยไปหรือแค่ไหนมันพอดีเราก็คิดว่าเราก็ดูแล ในสิ่งที่เราทำได้ ยกเว้นตั้งท้องแทนนะฮะดูแลอื่นๆเนี่ยเช่นพยายามไปรับไปส่งหรือไปเป็นเพื่อนหรือดูแลเรื่องอาหารการกินเรื่องหยูกเรื่องยาเรื่องการฝากท้องอะไรพวกนี้นะฮะก็พยายามดูแลแต่ผมก็ไม่ทราบหรอกว่า ผมทำได้ดีพอหรือยังบางทีอาจจะยังไม่พอก็ได้ <chuckles> เราก็ไม่ชำนาญ
จริงๆแล้วพอใจมากนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย เราค่อนข้างที่จะมีเวลา ในการทำงานที่เร่งรัดอยู่แล้วก็เป็นคนที่มีงานรัดตัวทั้งสองคน เพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนสิ่งหนึ่งที่เรา ประสบด้วยกันมาตลอดการคบกันตอนที่เราเป็นแฟนกันก็คือเราสองคนเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองมากที่สุดเลยไม่ว่าอย่างจะไปทำงานที่ไหนขับรถขับราก็ทำเองทุกอย่าง เตรียมทุกอย่างเองทุกเรื่องเนี่ยทำด้วยตัวเองเหมือนกับที่เขาก็จะทำด้วยตัวเองแต่พอมาถึงจุดที่เรากำลังตั้งท้องเนี่ยบางเรื่องเนี่ยเราไม่สามารถจะทำได้จริงๆเช่นการขับรถในเวลาอันเร่งรีบเนี่ยมันก็เครียดแล้วเราก็กลัวจะมีผลต่อลูกเขาก็จะแบบเสียสละมากซึ่งปกติเขาจะเป็นคนที่ชอบไปโรงพยาบาลแต่เช้าเพื่อไปตรวจคนไข้เช้าเนี่ยนะคะเขาก็จะสละเวลาตรงนั้นเนี่ยมารับเราจาก รายการหนึ่งมาส่งอีกรายการหนึ่งเนี่ยนะคะเพราะว่ากลัวว่าเราจะเหนื่อยแล้วก็คือเรารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่จริงๆมันเป็นช่วงเวลาที่มีค่าสำหรับเขามากแต่เขายอมสละซึ่งก็พูดกับ ลูกในท้องก็บอกว่านี่นะพ่อเขารักเราสองคนแม่ลูก
You give our dream just one more chance. Don't let this be our
ชีวิตคู่เนี่ยมันไม่ได้สัญญาว่าจะต้องมี ชีวิตที่ดี ตลอดไปนะครับแต่มันจะมีปัญหาด้วยมีปัญหาเกิดขึ้นพอๆกันกับในส่วนที่ดีนะฮะแต่ว่าตอนที่เรามีปัญหาเนี่ยเราก็มีคนคิด ร่วมคิดด้วยหรือปัญหาบางอันก็เป็นปัญหาเดียวกันปัญหาของเราไม่ใช่ปัญหาของผมคนเดียวก็ช่วยกันคิดช่วยกันแก้ไข เพราะงั้นเนี่ยไอ้ความสุขกับความทุกข์มันก็ไปด้วยกันเพียงแต่ว่าตอนเราทุกข์เนี่ย ยังไงเราก็มีที่ปรึกษาด้วยนะฮะ
That's something only love can do.